บ
ครับ ผม วี ไอ พี สีจาต้นครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยห้าครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ไม่รู้ว่าร้อยห้าร้อยหก
อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะแต่เรามาชั่งเท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยห้าเท่าไหร่
ครับ ร้อยห้าจุดแปดครับ
จุดแปดนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
โชควิทยาครับ
ครูบางผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีเด็กเมืองชนแล้วก็ยอดเพชรครับ
ครับเก็บตัวมารวมๆกี่วันเนี่ยทั้งหมดละ
สองสามอาทิตย์
นะแล้วเราซ้อมอยู่ที่โชควิทยานี้ตอนนี้ว่าเยอะไหม
ก็
เยอะเลย
ต้องเท่าเดิมครับ
เออก็เท่าเดิม <laughs> เท่าเท่าเดิมนี่เยอะไม่เยอะ
ก็มีจอมทัพมีเด็กเมืองชนมียอดเพชรครับ
อ่าก็มีแก๊งที่แบบว่าแรงดีๆเยอะๆเลย
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย
เพชรสีดำครับ
เออเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาหรือยังเนี่ยแล้วเป็นไง
ดู หัวเขาครับ
เออวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเดินบู๊เหมือนเดิม
ครับ
เชียร์เรานี่ไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ
ถอยไหมวันนี้
ไม่ครับ
ไม่มีถอยแน่นอนแล้วดูแล้วจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ ท้องครับ
เออก็ดูแล้วถ้าเดินบทเยอะๆมีโอกาสหมดเนาะเพราะว่าเราชกกลางวันบ่อยด้วย
ครับ ใช่ครับ
มีตรงนี้ได้เปรียบเยอะไหม
ได้ครับ
นะเออนะมีผลเหมือนกันเนาะอายุใหญ่แล้วครับ
เขา ครับผม อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ศรีเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ห้าสิบห้าเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มาเดินมาดูครับ
มวยบูนะซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับ
สูงร้อย
หกสองครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณเท่าไหร่ละ
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบไฟต์ครับ
ครับฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อย
ครับ ครับพี่น้องช่วยเชียร์ผมด้วยครับ วันนี้คู่รองครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เพชรสีดำ ศิษย์เจริญทรัพย์
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยหกครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินจุดแปด
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
คุมมาสามสี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ค่ายศิษย์เจริญทรัพย์
ผู้บังคับซ้อมมีใครอยู่บ้างครับที่นี่
ก็โฟร์วินเพชรสีแดง
ครับเก็บตัวมารวมกี่วันละ
ก็ครึ่งเดือนกว่ายี่สิบกว่าวัน
อ่าก็ตามโควต้าพอดีเลยเนาะวันนี้เราเจอกับ วี ไอ พีเคยเจอเขาไหมเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยัง
ดูมาอยู่
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็เดินครับ
เดินบูนะวันนี้วางเกมวางแผนไงดีเจอบูแบบนี้
ก็ค่อยๆแก้ไปครับ
อ่าคอยเล่นฝีมือเอาเนาะล่าสุดเราไปแพ้ใครมานะ
แพ้ไอ้
ไอ้ชัยพล
ครับ
ที่ไหนครับ
รังสิต
รังสิตนะวันนั้นต่อยร้อยเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะร้อยสี่ร้อยห้า
อ่าร้อยสี่นะวันนี้ต่อยกลางวันร้อยหก
ครับ
นะน้ำหนักนี้เราก็ถือว่าบีบเยอะไหม
ไม่ครับ
ไม่เยอะนะแล้วกลางวันเราไม่ได้ต่อยนานหรือยังเนี่ย
ก็เลื่อนไปทีหนึ่งไม่สบาย
เออ อ๋อก็เพิ่งขยับมาแล้วเคยต่อยกลางวันไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเลยอ่ะก็ตื่นเต้นไหมเนี่ยอย่างนี้
ก็ไม่ครับ
มันจะมีผลกับการชกเย็นไหม
ไม่ ไม่น่ามี
คิดว่าไม่น่าต่างนะโอเคอายุแล้วครับ
ครับ อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ปล่อยๆห้าสิบสอง
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเดินครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สี่สิบกว่าไฟต์
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่
ขอบคุณครับ